สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูการเจริญเติบโตของกล้วยไข่กันนะครับ กล้วยไข่ต้นนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ทีเดียว เริ่มออกปลีตั้งแต่กลางเดือนมกราคมนะครับ ผมก็จะเก็บข้อมูลถ่ายรูปต่อเนื่องไปจนกระทั่งสามารถตัดเครือได้ จะดูว่าใช้เวลากี่วันนะครับ เชิญติดตามรับชมได้เลยครับ วันนี้มีหมอกลงในสวนด้วยครับ บรรยากาศเลยดูครึ้มๆ สดชื่นดีครับ ปีหนึ่งจะมีประมาณสักวันสองวันที่มีหมอกหนา เนื่องจากผมไม่ได้หยุดให้น้ำเลยทำให้กล้วยลูกแตกออกมาเป็นสภาพแบบนี้ครับ จำเป็นต้องตัดแล้วครับ ทั้งหมดใช้เวลา ห้าสิบห้า วัน ฝากเพื่อนๆ กดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม